ฝากเด้อ
โดย
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันว่าสิมีหยังแน่เนาะ
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ยได้ยินว่าคือมีเห่าซั่นบ่เจ้าน่ะลูก
โดย
ยังมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ
ยังมี
คันอยู่บ่
คันชื่อวิธีผู้ควรเฮา ผง
มีบ่
มีมี
ไผ เห่าบ่
เฮา
อ่านเอานี่นี่เด็ดใช่นี่ เอา
เด็ด
แม่นนะปูตกไงพี่น้องเอ้ยนี่นี่
แม่นแม่น
นี่นี่ช่องโต ไผเข้าห้องน้ำด้วย มีไผบ่มีแล้วบ่น้ำ น้ำมีแล้วบ่ เออคือแบบนี้บ่เนาะ เออต้องแบบนี้พี่น้องเอ้ย อืมเวลาผู้คนมากหน้าหลายตามา อ่าเข้าห้องน้ำห้องในเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมเนาะ อ่าเป็นเวลาประมาณเที่ยงเนาะหรือว่าพักกินข้าวกินน้ำพี่น้องเนาะหากกินข้าวกินน้ำแล้วทางบ่เชียงกับพี่น้องเนาะ อ่าอยู่ใต้ตารางบ้านเฮือนซ่านของทางพ่อน้องเอสเนาะพี่น้องเนาะก็มาอัปเดตหรือว่าเยี่ยมยามเบิ่งน้ำกันอีกเนาะสำหรับทางเทพื้น อ่าเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องไปฮอดใส่กันแล้วเนาะพี่น้องเนาะพอดีก็ซื้อกับข้าวมาฝากทางสร้างน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทางผู้เชี่ยงสิเข้าไปหาทางน้องวิเนาะพี่น้องเนาะก็มี อ่าข่าวดีจะมาแจ้งอ่าทางน้องวิแล้วก็พร้อมทางพ่อแม่พี่น้องผู้ใหญ่ เอฟ ซี อ่าได้ฮู้ได้ทราบนำกันอีกรอบหนึงเด้อเนาะพี่น้องเนาะสำหรับทางอ่าช่องของทางผู้เชี่ยงเนาะพี่น้องเนาะก็มีทางอ่าผู้ใหญ่ใจบุญเนาะจากแม่อุบลเพชรจากประเทศฝรั่งเศสเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฝากเงินสมทบมา อ่าสร้างบ้านเรือนซ่านในทางน้องวินี่มีอยู่เงินจำนวนสี่ล้านกีบเนาะอ่าเท่ากันกับ อ่าเคสของทางอีหลาน้องปูนาเนาะพี่น้องเนาะทางแม่เพิ่นแบ่งซอยสองเคสเคสละสี่ล้านกีบเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็อ่าทางผู้เชิงจะมาแจ้งทางน้องวิเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าช่วงนี้ก็ถือว่า อ่าเคสของทางน้องวินี่ อ่าเริ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะเริ่ม อ่ามีการเคลื่อนไหวเริ่มแบบว่า มาเรื่อยๆเนาะมื้อนี้ก็เพิ่นปรับหน้าดินหม่องสถานที่จะปลูกบ้านเฮือนซาน แล้วก็ตามมาก็เป็นไม้หอกขอกตาพี่น้องเนาะไม้เกี่ยวกับปลูกบ้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็ตามมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางผู้เชี่ยงก็จะ อ่าซื้อเป็นวงกบประตูหน้าต่างเนาะพี่น้องเนาะอ่า มางบตัวนี้แหละพี่น้องเพราะว่าถ้าสิเอาเรื่องทางงบค่าจ้างนี่ก็งบ ประมาณสิบห้าล้านกีบ อ่าแล้วจนแล้วจนจบงานพุ่นแหละพี่น้องเนาะอันนี้ก็ยังบ่ทันได้มี เพราะว่าเงินก็ อ่าทางแม่ใจดีจากเยอรมันก็มีอยู่ ห้าพัน บาท แต่ก็ทางแม่อุบลเพชรพร้อมครอบครัว มาเพิ่มอีกสี่ล้านเนาะอ่าทางบ่เชียงก็จะเก็บไว้ อ่าซื้อสมทบนี่แหละพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวรุ่นส้มเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็อ่าแจ้งบอกข่าวดีน้ำกันอีกรอบนึงเนาะพี่น้องเนาะไป อ้าวบ่เตียง
เฮ้ย สบายดีพี่น้องเอ้ย้
สบายดีเด อ
ไปไปใช้ถือถุงลาบถุงหยังเฮ็ดหยังน่ะ
ถุงลาบไปฝากสร้างก่อน คนละถุง บ่มีถุงหิ้วซ้ำกินนี่ออกไปให้นั่นพุ่นเลย
เออ จ้ำเลย
จำเลยเลยแล้วแต่ข้าวบ่มีซ้ำ
ไป
เนาะข้าวอยู่เฮือนน้องเอ็ดนี่ก็มีอยู่ดอกเนาะ ข้าวบ่ได้ซื้อมาซ้ำแต่ว่าข้าวนี่แหละเพราะว่ามอบให้เพิ่นอยู่สอบหนึงมื้อน่ะให้เพิ่นจัดแจง
อืมให้เพิ่นนึ่งเอาซะ
ให้เพิ่นนึ่งใส่เอาเนาะ
ย่านดอก
เจ้าเข้าห้องน้ำบ่กินนี่เป็นนี่ได้น้ำในมีอยู่บ่
โอ้มีเต็มเพอเวอร์อยู่
เต็มเพอเบอร์บ่บัดนี้เออใครดอกใช่เนาะมื้อเช้านี่บ่มี
อ่า เบิด
อ่าแสดงว่าเพิ่นไปตักใส่แล้วใช่เนาะ
สะดวกสบายอยู่
อืม
บ่าวเชียง
โดยโดยโดย อันทางพี่เพิ่นสิเดินทางเมื่อมื้อนี้บ่
ตอนแลงนี่แหละว่าสิพาเพิ่นเลาะเลาะลง สิข้ามไปส่งเพิ่น เอ่ออยู่มุกดาหารตอนแลง
อ
แล้วค่อยก็กลับมา
ืม
มื้ออื่นพาน้องสิงไชไปขอนแก่นอีก
อ๋อ โคตรเลาะนี่เนาะ
เออ
ยิงยาวเลยอันนี้
แม่น
น้องสิงไซเฮาก็เนาะติดตามกันสิเข้าปีแล้วเนาะ
แม่น
คือหึงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็ เป็นจังได
จังว่า เอ้ามันจำเป็นแหละ อ่าพี่น้องเอ้ยมันเวียกงานเนาะก็เอื้อยเพิ่นก็อยากมาแจก
แม่นนั่นแหละ
น้องสิงไชก็อยาก พาไปเอ้า
อืม
แล่นไปแล่นมาพี่น้องเอ้ย
ดูถือว่าทางพี่เพิ่นนี่มารอบที่สองเลยเนาะบ่เตียงเนาะ
รอบที่สองแล้ว
โอ
เสียง้ ผมก็เก่งเพิ่นเอื้อยเพิ่นก็พี่เพิ่นเก่ง
ดีแต่ว่าเพิ่นมักมักแบบธรรมชาติเนาะก็ได้ง่ายเนี่ย
บ่ย้านหยัง แม่น พาลุยไปได้ได้กินข้าวอยู่ป่าอยู่ดงได้เบิด
อืม
อ่าสบายอยู่
เลย ออกเดินทางไป ขึ้นเทิงพุ่นก่อนบ่
แม่จะไปหาน้องไส้น้องหยังเลยสิไปจ่าย
อ๋อ
เอาเงินไปจ่ายค่าเช่า อ่า สั่งเช่ามาเฮ็ดเรือนให้บ้านอันน่ะบ่าวบ่าววังวังเวียง พู้นแหละเสี่ยวบ่าวเอ็ดนะ
เอ้าสั่งว่าแท้
เอาเลยเราเลยลูกน้อยคือกันก็เพื่อนเราก็แบบนี้แหละแบบเดียวกันนี่แหละ
เคสได้นะ โอ้อันข้ามเส้นบ่
เออ สไตล์เดียวกันนี่
ยินพี่น้องว่าอยู่นี่แบบนี้แหละเพิ่นว่า
เออนี่เลย นี่มีผากีตาร์แล้วบ่มีหยังไง
อ๋อ อันนั้น กันที่ว่าก็แบบเดียวกันเลยเนาะ
แบบเดียวเนี่ยผายางแบบนี้แหละ
รุ่นเดียวคราวเดียวกันอีก
อืมเราฮู้จักกันอีกไร
เออ
เราฮู้จักกันไร
ช่างแท้
เองมาเพื่อนเรานั่น
เออเนาะ
<laughs> ถามเราก็ ไปหาเอ้ยถามรู้จักว่าเดี๋ยว
โดยโดย เดี๋ยวสิถามเดี๋ยวถามเบิ่งก่อนซะเนาะ
บ่วังอ่ะ อืม
เราซื้อวังเนาะ
คือวัง
อืม
พอมาถามแล้วกลางคืนมาน่ะฮู้จักกันนี่แหละเราอ่ะ อ่า
อื ม โดย เอาสเนาะมีแต่ว่าหันละนั่นจะได้ต่างคนต่างเฮ็ดเวียกเนาะ
ไปซะ โดยอ่าทาง บ่าวบ่ไล่จักเพิ่นสิมอบไปสั่งให้เนาะ
อื มโดยโดย
โดย
ไปสิเข้าไปหาทางน้องวีน้ำแน่
อืมโดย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 
อ่า แจ้งทางน้องวีน้ำเอาอันนี้กับเขาไปให้สร้างก่อนเนาะ
ไปซะไปเพิ่นอยากเด้อบ่เชียงเด้อโดยโดย
โดยโดยเอา โดยอ่าเนาะ เดี๋ยวดิสร้างเขาเนาะปูนเขาเทดำเนินการเขาใส่กันแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า อ่ะเนาะทางกัน พอน้องเอสมาแล้วเนาะ อืม เที่ยงแล้วเนาะใช้อันช่างเพิ่นไปใช่พอ
มันมา
ฮะ บ่แม่นสร้างเทพื้นนี่ได้
เขามือกินข้าวเลย
เอามือเลย
โดย
เอาซื้อกับข้าวมาฝากกับมือก่อนแล้วนี่เนาะ โอ้ยเดี๋ยวเห็นอยู่ได้ซะนี่เนาะเพิ่นเมื่อกินอยู่เฮือนบ่น่ะ
โดยจะพอจะไปส่งให้
อื มโดยโดย
ไปส่งเพื่อนเขา
เออ
เพื่อนทาง
เอาเขาซื้อมาสองถุงนะพ่อเด้อ
โดย
แล้วอันนั้นก็
ไปส่งให้เขากัน
เจ้ากินข้าวหรือบ่ซะ
งั้นตกผัก
อืมลูกพักเนาะ
โดยลูกผัก
อ๋อโอเคโอเค
โดยจะไปส่ง
โดยโดยเอาฉันจะไรก็ฝากหน่อยเด้อพ่อเด้อ
โดย พอจะไปนี่เลยไปส่งเขา
อืมโดยโดย
ลูกสาว
เนาะเอาเอาละพี่น้องเนาะมาหลบเพิ่นเมื่อเลย เมื่อกินข้าวกินน้ำเลยจังมาต่อโอ้เทได้อัน อ่าเครื่องนึงแล้วนี่เนาะ โอ้ เทเป็นแบบรถบาทไปแบบนี้เลยพี่น้องเนาะ คักๆนี่เนาะ อ่าเดี๋ยวจังมาคัดอีกน้อยนึงอันนี้เนาะมันยังอันนั้นอยู่เรียบๆ อืม โอ้เดี๋ยวนี่เนาะ ปูนเท่านี้มีอยู่สิบห้าศอก เนาะ อ่าเดี๋ยวลองเทไปเบิ่งกันพี่น้องว่าสิได้ส่ำใดเนาะ อีกประมาณ สามหรือสี่โมงเนาะตามคาดหมายน่าจะเสร็จสิ้นแล้วไปอย่างด้วยดีพี่น้องเนาะ นี่นี่ อ่ะเพิ่นมากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ เอาเดี๋ยวอันนี้ก่อนพี่น้องพอดีทางอ่าแม่อุบลเพชรเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้ทางหมู่เชียงซื้อ อ่าเป็นน้ำยาสระผมสระหัว แพบอยู่อ่าแพบสบู่ยาสีฟันเนาะมาให้ทางน้องวิ อ่าได้ยินว่าทางน้องวินี่ ยินว่ามีเห่าว่าซั่นพี่น้องเอ้ยมีเห่าเต็มหัวอยู่ว่าซั่นเนาะ โอ้ยากเลยแบบนี้พี่น้องเนาะเว้าเรื่องเห่านี่บ่ว่าสิกำจัดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ เออเอาเดี๋ยวจังว่ากันพี่น้องที่เอานี่ไป หาเราก็เบิ่งน้ำกันเนาะปั๊บหน้าดินอยู่นะโอ้ โอ้ เนาะ ดินแดงงามคักนี่ล้อนี่ อืม โอ้ลมลมลม พายุเข้าพายุเข้า กินนะบ่เข้านี่เนาะบ่ยังกูคนคือมาหลายแท้นี่พี่น้องเอ้ย อ่าบุคคลบางหน้าหลายตาแท้นี่เนาะ อืม โอ้น้องวิพี่น้องเอ้ย เอิ้นเรามาพี่ก่อน ฟูเนาะ อ่าไทยจะถึงคุณมานี่เนาะ โอ้จะใช้เวลาอยู่ได้นี่เนาะ เออสาวน้อยมาเลย
สบายดี
โอเค เอาลูกอันนี้ไม่ก่อน หนาวบ่คือใส่เสื้อนี่
หนาว
ฮะ
หนาว
หนาวแห้งบ่
โดดลมพัด
อืมลมพัด
โดย
โอ้เนาะเป็นจังไดเป็นหวัดเป็นไอเศร้าหรือบ่
ยัง
ยังบ่ไข้อยู่
โดย
เอาบ่ได้กินยาบ่ดุ มาย้ำมาพี่ก็ได้มาโฮมพี่ บ่ได้
เจ็บหัวดีแล้วแต่ยาดี ไอ
ฮะ
ยาดีไอก็หมด
ยาดีไอเบิด
โดย
ยังยังเจ็บคออยู่บ่
โดย
โอ้ห่วย
หากหากหากหมดสามเทื่อ
หากสามเทื่อ
โดยหากปนกันเลย
หากเดี๋ยวนี้บ่
ก็แต่คืนนี้
เมื่อคืนนี้
โดย
โอ
ไอ้
ยเนาะ เออเออ เอาให้หายไปไวเด้อลูกเด้อ
โดย
เออเนาะเพิ่นมาแต่จังมุ้งอันนี้นะปั๊บนี่
ประมาณตอนเช้า
มาแต่เช้านี่บ่
โดย ขาเบาไหล
ใกล้สิแล้วเด้อได้นี่เนาะ
เบิ่งก่อน
เออ
ยังพูๆอยู่
อืมเพิ่นปรับมันที่ดินนี่จักจักล้านลูกค่าจ้าง
สองล้าน
สองล้าน
โดย
สองล้านกีบเฮานี่บ่
โดย
โอ้ โดยโดยโดย เนาะเอาให้เพิ่นปรับนี่แหละพี่น้องเนาะที่บ่ลนบ่นานดอกเนาะ อันแถวนี้ก็ให้เพิ่นนั่น กวดลงไปบ่เลยแถวนี้บ่ลูก
โดย กดลงไปทุกคน
อืมกงหมักลำไยนี่บ่เอาออกก็อย่าเด้อ เอาไว้เป็นโฮมซะ
ผมก็บ่หลาย
เพราะว่าทางเทิงบ่แล้วปลูกเฮือนกันเนาะ
โดย
เอาไว้เป็นโฮมไว้กินหมากซะนี่เพิ่มสิใหญ่ โอ้หึงเติบอยู่ได้เนาะ
โดย
ไม่มาส่งเพิ่มอีกบ่นะ
โดย
อืม ตักเลยเหรออันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าน่าจะครบแล้วไม่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ เอาเอากินแล้วบ่เข้าดู
บ่กิน
ฮะ
บ่กิน
เอา สั่งว่าแท้ใส่ตันบ่ เป็น
บ่อยาก
บ่ยาก
โดย
เออ เนาะ
สิแฮกมาทั้งที่
ฮะ
รถไถ
อะไรก็
เพราะว่ารถไถยันแฮกมาทั้งที่
อืม เอาคนไทยมาแต่เทิงพุ่นเนาะ เอาโอเคลูกเนาะจังว่ากันบัดนี้พี่น้อง อืม เดี๋ยวให้เพิ่นไทยออกเรื่องก่อนเนาะ
เลย
อ่ะเดี๋ยวบ่เชียงนี่แหละมีแนวมาฝากเด้อ
เลย
เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันว่าสิมีหยังแน่เนาะ
เลย
อ่าพี่น้องได้ยินว่าคือมีเห่าซั่นบ่เจ้าน่ะลูก
เลย
ยังมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ
ยังมี
คันอยู่บ่
คันซื้อวิธีผู้ควรเฮาหลาย แต่บ่หมด
อ๋อใช้เบิ่งฮะ โอ้ไข่เห่านี่เนาะ
เลย
แม่นนี่โลพี่น้อง
อยากได้ยาสระหัวให้หมด
เออ ไข่เห่านี่นี่เนาะแต่ว่าบ่เห็นโตเนาะ
เลย
อืม ไข่เห่ามันแตก คันบ่แม่นง่ายเด้นี่เนาะ
เลย
ปลา
กลางคืนกะคันคันคันควรอยู่
ไข่เห่าเด้นี่ อืม
อยากไปรีดหาตลาดก็บ่มีรถบ่มีเงิน
ไปเฮ็ดหยังตลาด
อยากไปรีดอันนี้แต่บ่มี
ไปรีดผม อยากไปซะผมนี่บ่
เลย
ซะเห่าเนาะ
เลยแต่บ่มี
เออบ่เป็นหยังบ่ต้องไปก็ได้นี่บ่เชียงชื่อมาฝากแล้ว
ยัง
ยาซะผมยาไล่เห่า
เลยขอบใจ
รับรองเนาะ รับรองพี่น้องเห่าบ่มีแน่นอน อืมไปเดี๋ยวไปย่างกันนั่งอยู่ขอนไม้เพิ่นก็ได้ดูไป
เลย
อันว่าหม่องไม้เพิ่นมาส่ง อืม เนาะเอานี่ก็ทางน้าบ่าวเนาะ สบายดีเด้อเด้
ที่นั่งมาได้
อทางครอบครัว
วันนี้
โอ้มาแล้วไม่เนาะอาจจะครบไปแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย อืมเอาดูมา
ขอบใจ
อ่าลองแกะเบิ่งอยู่หาบัดนี้มีหยังแน่ เออขอนั่งนำก่อน
มือเล็บหักแล้ว
ไป เออเอาดีแล้วตัดเอาเลยรถ
บ่แม่นลาวกุดแบบนี้เลือดออกเลย
ไปเฮ็ดหยังกันน่ะ
ตบปลาห่มแล้วก็กุดเลยแบบว่าเล็บอ่อน
โอ้
สิแก้จังไดเดี๋ยวนี้
อืมดึงดูแล้วลูก
เอาให้ระบาวแก้
แก้บ่ได้บ่
บ่ได้
ดึงดูแล้วอ่ะดึงรถดึงรถ
ดึงแล้วก็ได้
ดึงขาดรถ
แข็ง เบิ่ง นี่เอา แข็งอันนี้ก็เบิ่ง
เอาเนาะ ใช้เบิ่งอยู่หามีหยังแน่บาดนี้จะมีแนวอ่าสำคัญจะเป็นจงใช้ได้นี่
เลย
โอ้
เอ้า
หอมหอมเนาะ
เลย
เอานี่แหละพี่น้อยเนาะ
แล้วก็ชูแขว
อืม นี่ เจ้าไส้ตัวไหนสมมือนี่นะ ยาซะหัวไส้อยู่บ่
ใช่
อันนี้เลยเลือซะแล้วก็ ใส่ละลายแช่ไว้ แช่ไว้จังล่างออกเอามันจะได้ออกเด้อ
เลย เลย
เออแต่ว่าถ่ายดีแท้นี่แม่นอันนั้นแหล้วพี่น้อย
เลย
เออเอา
ยางมัดผม
อันนี้แม่นยังนี่
ยาง
ยางมัดผมเนาะ
เลย
เออนี่แหละมัดเด้อบ่ให้มันปุกหน้าปุกตาบ่ให้มันกระลุงตุงต้วยเนาะ
เลย
อืมเอา
แพ็บ ขนม
ใช้บัตรนี่ นี่นี่ยา
นี่ใหญ่
ยาซีเฟอร์เนาะ
เลยชูแขว มึงบ่แกะ
ฮะ
สิแกะเบิ่งก่อน
แปลงแข้วเด้อแข้วใช้ได้ขาวเด้อ
แป้ง <laughs> กระเด็นเงินอะไรก็
นี่ ฮะ
เอา
<laughs>
ให้แขวสะอาด
เออแข้วสะอาด
แกะก็ได้ก็บ่ฮู้เลยเล็บนี่กะ ฮู้แล้ว
เออนั่นแหละหลอดบากใหญ่ละฮะ
นี่
อ๋อสามสี่ไส้
แกะนี่กะ บีบใส่
อืม
บีบใส่ไว้นี่เลยวะ แบบนี้ นั่นแหละ
เอาหั่นแหละ สามสี่ไส้บัดนี้เนาะแล้วก็เพชรมีอยู่สองถุงเด้อลูกเด้อ
เลย เลย
เพชรมีอยู่สองถุงขนาดนี้แหละพี่น้อยเนาะ ไส้ตรงนี้เบิดเอาไว้ซักเสื้อผ้าหน้าแพ้เจ้า
เลยยังบ่หมดแถบ
เออแล้วเอาเก็บไว้นั่นก็เนาะ
เลย
เอาเก็บไว้ให้ละก็ได้ใส่ ก็ได้ใส่ซอยแน่ เออสิได้งามแล้วบาดนี้
ไว้ก่อน เลย
สะคักๆเนาะคือว่ามีบีน้ำอยู่นี่เบิ่งเห็นอยู่บ่ลูก เบิ่งอยู่ฮะ เห็นอยู่บ่บี
บอกขนมก่อนขนมก่อนใหญ่
เห็นอยู่บ่ ฮะ
บ่เห็น จะเห็นจากบ่เบิ่งมึงก่อน
บ่วะ ลูกเบิ่งคักวิวฮะ
โอ้เห็นเห็น เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออนี่นี่บีเฮานี่เนาะ
นี่
แต่ว่าตามหลักนี่มันสิที่กว่านี่พี่น้องหาบ่มีอีกตัวหนึงนะ เออ
แกะไปยัง
บีนี่เนาะโอ้พี่น้องเนาะ เออเฮาพี่น้องเนาะ
แตกคือเก่า
ไปโรงเรียนนี่เนาะโอ้ยบ่ว่าได้นี่ ให้ลองบีเบิ่งอยู่ฮะ
ไม่อยาก
ลองบีเบิ่งอยู่เฮาจะว่ารุดออกบ่จัก
จะคือยัง
บีบีทั้งปลายนี่ก็ได้ คักบ่ เฮาเห็นบ่เฮา
คัก ไป
เจ้าเจ้าดึงนั่นออกก็ได้ลุงดึงดึงออกก็นาบีบัดนี่
ยิบ
ลองบีเบิ่งอยู่ฮะ ใช่
<laughs>
<laughs>
เห็นบ่
เอ็ดเฮา ลุดออกแตกกุบโคก
แต่หลุดออกใช้แป้นแล้ว
มันพุ่งได้นี่เนาะ
เออ
เฮามันโหลดได้เฮานี่เนาะ อ๋อพี่น้องเอ้ย
บ่เห็น
มีบ่ ยังมันพุ่งออกไปพุ่นเลยนั่นนี่
ผง
มีบ่
มีมี
ใช่ เฮาบ่
เอา
อ่านเอานี่นี่เด็ดใช่นี่ เอา
เด็ด
เม่นนะปู๊ตกง่ายพี่น้องเอ้ยนี่นี่
เมนเมน
นี่นี่สองตัว อือ
เฮาหลาย
สองตัวเอา
ปีต่อ
เฮ้ยขนลุก มีบ่ เจ้าคอยหวี อ่าอันน่าเจ้าเจ้าซาหัวแหละ เจ้าย่องใส่กระคักแล้วเจ้าตัวนี้บีแล้วดุกเด้อ
เลย
คอยบีออกแล้วมันก็สิหลุดออกนี่เอา
ผมแข็งแข็ง
สองตัวเลยพี่น้องเอ้ยมันมาดเลยกินนี่นี่ อ๋อเนาะ
ตัดออกวะ
โคตรดีล้ออันนี้ อ่า
มีอยู่มีอยู่
ฮะ อ่านโอ้ยโคตรได้นี่
ตัวหนึ่ง ไม่ใช่แล้ว
นี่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  ตายงมอยู่นี่
หลาย มีเขา หลาย
ไวแล้วนี่เนาะ
เอ้ามีอีก
เฮาเลย
นี่แต่อีก ตัวหนึ่ง
โคตรดีเนาะนี่เนาะ
กาแฟ
กาแฟ
ด้วยเพิ่นเอามาฝากเชียงเชียงเนี่ย
กินกาแฟเนาะพี่น้องเอ้ย
แจกกาแฟ สบายดีเด้อสบายดีสบายดี
โดยโดย
เอานั่นนะ
บอดี้เนาะโอ้เย็นกระแทกนี่
กาแฟ
อืม
เย็นธรรมชาติเลยเนาะ เออธรรมชาติเด้อ
เนาะ
เห็น หมดสี่ตัวห้าตัว
โอ้
ใกล้แล้วบ่
คือคือนี่เนาะ เอาซะเนาะขอบใจละลายเด้
เห็นอยู่เอ็ด
อเนาะ
เห็นอีกเห็นอีก
ใช้เฮานะแตกครบ โอ้แดะนี่โอ้ อ๋อพี่น้องเอ้ย
ใช่แล้ว
อื
โอ้นี่
อ
นี่
มีตัวใหญ่ๆเลย อย่ามาหลอกลูกได้ตายกันที่พื้นนี่ละ
นั่น
เอาเจ้าไปซ่าหัวเด้อ
เลย
ไปซ่าหัวแล้วก็มาบีออกเด้อรับรองเห่าบ่มี
มันนี่คัน
เนาะ
เลย
เออเอาโอเคสะดุ้งเอาเดี๋ยวจังค่อยบีเอา เอานั่งก่อนบัดนี้ อ่าจังนั่งก่อนบัดนี้อ่ะ อ่าเดี๋ยวอันอันนี้ก่อนเดี๋ยวทางบ่เชียงอัน สีแจ้งเพิ่มเติมน้ำน้ำอีกทีนึงเนาะ เดี๋ยวอ่ะ
แล้วนี่
เอาวางอีกก่อน อ่าเด้อบัดนี้เด้อ
เอ้าดูแหละ
อืมเอาถือไว้ก่อนเนาะ
เลย
อืมพี่น้องเอ้ย เออเอาเอาได้เนาะการ ทางพี่ลูกหันหน้ามาพี่หันหน้ามาพี่ก่อนเดี๋ยวจังไป อ่าเดี๋ยวอันบ่เสียงสิมาแจ้งเพิ่มเติมน้ำแล้วลูกเด้อ
โดย
อ่าพอดีมีทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาสมทบสร้างบ้านเพิ่มอีกเด้อลูกเด้อ
โดยขอบใจ
เฉพาะทางช่องบ่เสียงเด้อ
โดย
อ่า ก่อนหน้ามีอยู่ ห้าพัน บาทเนาะ
โดย
แต่วันนี้มาเพิ่มอีกสี่ล้านกีบแล้วลูกเด้อ
โดยขอบใจ
อ่าหั่นแหละเนาะ พอดีแล้วพี่น้องเอ้ยไม่อย่างเฮาก็เลยครบไปแล้วเดือนแต่ค่าสร้างพี่น้องเนาะตอนนี้สิบห้าล้านกีบ แต่ว่าถ้า อ่าผู้เสียงนี่ถ้ามีงบฮอดสิบห้าล้านกีบก็เพื่ออาจจะเอางบตัวนี้เป็นจ้างค่าสร้างก็ได้เนาะ
โดย
ตอนที่แรกว่าจะซื้อวงกบประตูหน้าต่างแต่ว่าฟังเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีงบค่าจ้างมาเพิ่มก็แม่นว่า เอาค่าจ้างอ่าทางสร้างเนาะถ้าบ่มีก็ว่าจะซื้อเป็นอุปกรณ์เป็นพวกวงกบประตูหน้าต่างตามที่แจ้งไป
โดย
อืมเอาเด้อลูกเด้อเป็นของใช้ต่างๆที่ผู้เชียงซื้อมาให้ในตอนนี้เนาะ
โดย มีอีก ทันแหละ
เอ่อคันอีกเลย
โดย
อืมนี่พี่น้องเอ้ย
เอายัง <laughs>
เออเด้อเด้อเอาเอาอดเอาก่อนลูกอ่ะเดี๋ยวจังบีเด้อ
มีวันหนึ่งก่อน
เออเอา เดี๋ยวมันสิเต้นมา
สิเบิ่ง
<laughs> ฮะเออเอาเอาเดี๋ยวค่อยบีก็ได้เอาวางก่อน เอาเดี๋ยวขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนลูกเด้อ
โดย
อ่าทางแม่อุบลเพชรจากประเทศฝรั่งเศสเด้อลูกเด้อ
โดย
เงินจำนวนสี่ล้านกีบสมทบสร้างบ้านให้เฮือนซานเจ้าเด้อลูกเด้อ
โดย
เด้ออาดูอ่ะ
ขอบใจเด้อ
อ่ะอวยพรอวยชัยให้ทางแม่เพิ่นนะลูก
ขอบบุญขอบคุณ ให้ร่ำให้รวยให้แม่ให้ยืนให้ยาวสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้ยืนให้ยาวสาธุตัวนี้ต่อไปให้
เอ อ
สิ่งดีๆเด้อมาเข้าสิง
เด้อเด้อเอาโอเคลูกเด้อไปบัดนี้จัดแจงเอาเด้ออันนี้เด้อ
สาธุ โดย โดย
เออไปจังว่ากันเฮ็ดตามวิธีนี่เด้อหรือมื้อหน้าหรือเช็คสิมาถามเบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ
โดย
อ่าเนี่ยเฮามันเริ่มออกเลยเนาะ
โดย
เอาสบายดีป้าลุงพุ่นเนาะ
สบายดี
โอเคเอามามามาบัดนี้
โอ้
อืม
มัดผม เห็นใจ
เออเอาโอเคเด้อลูกเด้อ เนาะเอาเอาละพี่น้อยเนาะเป็นบีเฮาอยู่บ้านนี่ แต่โคบอยู่เฮาก็เนาะโพด อืมเอาหันตัดภาพมาทางนี้ก็กำลังปรับหน้าดินเนาะยังบ่ทันแล้วอยู่ อ่าเอาเฮ็ดคอยไปพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งทางนี้เนาะสร้างกลับมาแล้วบัดนี้ เจริญ ไปเข้าห้องน้ำดู มีไผบ่มีแล้วบ่น้ำ น้ำมีแล้วบ่ เออคือแบบนี้บ่เนาะ เออต้องแบบนี้พี่น้องเอ้ย อืมเวลาผู้คนมากหน้าหลายตามา อ่าเข้าห้องน้ำห้องในเนาะเพิ่นก็สิขอเข้าเอาบ่มีน้ำเพิ่นก็บ่กล้าเข้าคือกันแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ายิ่งบวกกับทาง อ่าพี่ใจดีเพิ่นมาแต่ฝั่งไทยเนาะมาแต่ทางต่างประเทศพี่น้องมากับทางบ่เตียงทองบ่เชียงก็เลยอยาก support เน้นแหน่จักหน่อย อ่าเพิ่นเทื่อเพิ่นเข้าห้องน้ำห้องในสินะพี่น้องเนาะ อ่านานๆทีเพิ่นมาเยี่ยมมายามเฮาก็อยากให้มันดีมันงามนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าเอาบัดนี้พี่น้องเนาะกับเพิ่นได้เบิ่งแยงนํกันแหละพี่น้องเอ้ย อ่าเอาทางสร้างเฮาเนาะมาแล้วลุยเลยคือว่าเมื่อแป๊บเดียวกินข้าวไว้แท้นี่บ่ โอ้โห อืมโดยโดยเอาเนาะ จังไดก็ ลุยน้ำกันไปหน่อยเนาะ เอาเดี๋ยวจังว่าจังมานั่นน้ำกันอันกับข้าวแล้วเฮาซื้อมาให้อยู่ได้สองถุงเอาแล้วบ่ อ๋อโดยโดย เออเอาเนาะพี่น้องเนาะเรื่องราวกับบางคอมเมนต์บาง เอฟ ซี เนาะที่ผู้เสียง อ่าถ่ายลงไปมื้อเช้านี่พี่น้องเนาะ อ่าชี้แจงบอกเรื่องราวสำหรับทาง อ่ารายละเอียด อ่าเทพื้นนี่แหละพี่น้องเนาะแล้วก็เรื่องอ่าต่างๆ อ่าเพิ่นว่าทางผู้เสียงนี่เป็นคนเรื่องมาก อ่าเริ่มจะ บ่มักแล้วว่าซั่นพี่น้องเนาะ แต่บ่เสียงก็บ่ได้นั่นหรอกพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นหยังบ่เสียงจึงย้ำแบบซี้ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่เฮาบอกเลยพี่น้องเนาะถ้าเฮาบ่บอกเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่ซั่นพี่น้อง อ่าแนวอยู่แนวกินถ้าบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้กิน ให้เฮาตีความหมายไปแบบนั้นพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นถ้ารอคำตอบเฮาอยู่ให้เพิ่นเฮ็ดเลยนี่เพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้หรอกพี่น้องเพิ่นต้องถามเฮา เฮาก็ต้องบอกรายละเอียดเพิ่น อืมเว้าหลายก็ว่าเกิน อ่าบอกหลายก็ว่า อ่ารำคาญ จักสิว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย อันใดพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเอาตามนั้นละพี่น้องเลย ว่าคุยน้ำกันเนาะมาแจ้งข่าวดีงบสร้างบ้านเฮือนซานในทางอีหลาน้องวิเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าเป็นเงินปัจจัยอ่าจำนวนอยู่สี่ล้านกีบจากครอบครัวแม่อุบลเพชร จากประเทศฝรั่งเศสเด้อเนาะอ่ารอดูทอชมเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ งบนี้น้ำบุเชียงมีอยู่ ห้าพัน บาทหลักก็สี่ล้านกีบเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าถ้าว่าแตกมานี่ก็เป็นเงินกีบเบิดเลยก็สิได้อยู่ประมาณ อ่าสี่ ห้า หก เจ็ดล้านเนาะประมาณเจ็ดล้านกีบนะบ่เชียงในตอนนี้พี่น้องแต่ว่าถ้างบมาฮอดครบสิบห้าล้านรวมกับตัวนี้นี่บ่เชียงก็จะเก็บไว้อ่าเป็นค่าสร้าง กับพร้อมดำเนินการสร้างบ้านให้ทางน้องวิเนาะเพิ่นเนาะแต่ว่าถ้าบ่มี ก็แม่นว่าจะเอาเงินจำนวนนี้ก็ซื้อเป็นมงกบประตูหน้าต่างที่บ่เชียงได้ อ่าแจ้งไปเนาะพี่น้องเนาะเอามีแต่ว่าคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะอิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญอิ่มกุศลแจ้งข่าวดีน้ำกันเด้อเนาะทั้งผู้ให้และก็ทั้งผู้รับเนาะพี่น้องเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงให้สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บจะสลายความไข้ยาสุมีความครอบครัวเด้อเนาะอ่าพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวช่วงแรงๆจังมาอัปเดตเบิ่งนำกันอีกสำหรับทางเทพืชเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะเสร็จสิ้นแล้วก็เป็นมอบเงินมอบ อ่าค่าจ้างให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ